สวัสดีค่ะ พบกับ Lunlagirl Channel คนดูคลิปเซอร์ไพรส์วันเกิดพี่ตงตงหรือยัง มีของขวัญทั้งหมดกี่ชิ้น โอ้โหแบบ คือความรู้สึก แอบประทับใจมากๆเลยนะคะ ที่น้องเบสเนี่ยตั้งใจทำทุกสิ่งทุกอย่างให้พี่ตงอย่างเช่น ทำเค้กอย่างเงี้ยก็คือรู้กันอยู่ว่าน้องเบสก็คือไม่เข้าครัวไม่อะไรอันนี้ก็คือแบบ ตั้งใจสุดๆ แล้วก็แบบทำ handmade ทำทุกๆอย่างคือแบบน่ารักมากจริงๆค่ะ ไปฟังความรู้สึกที่น้องเบสได้ฝากคลิปไว้นะคะ แล้วก็อย่าลืมไปดูคลิปเต็มๆที่ช่องคำสิงแฟมิลี่กันด้วยค่ะตาพี่ตรงก็คือ มันออกมาจากความรู้สึกจริงๆ ชัดเจนมากค่ะ
สุขสันต์วันเกิดนะคะ พี่ตงตงก็ <laughs> หนูขอให้พี่มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็คิดอะไรก็ขอให้สมหวังทุกๆอย่างนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆที่มอบความรักให้กับเบสมาตั้งแต่วันแรกที่เจอกัน ขอบคุณที่ชอบหนูตั้งแต่วันแรกที่เจอกัน แล้วก็ดูแลหนูมาตลอดนะ ของขวัญที่หนูจะให้พี่ต่อไปนี้นะคะ ก็คือหนูทำเองทุกชิ้น ก็แต่ละอย่างอ่ะมีความหมายหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นกำไลก็คือหนูอยากให้เก็บเอาไว้เป็นที่ระลึก เพราะว่าเป็นของที่แบบเก็บไว้ให้กันได้อะไรเงี้ยก็อยากจะมอบให้ก็เลยทำกำไลคู่ให้ แล้วก็กระเป๋าหนูเคยซื้อกระเป๋าให้พี่ครั้งหนึ่ง ไม่รู้พี่จำได้หรือเปล่าหนูก็เลยคิดว่าถ้าซื้อให้อีกสักใบหนึ่งให้มันเป็นเซตเดียวกันก็คงจะน่ารักดี ก็เลยเลือกกระเป๋ากับกำไลให้ ส่วนเค้กเนี่ยก็ตั้งใจอยู่แล้วว่าวันเกิดพี่หนูจะทำเค้กให้เองเลย
เทลงไปครึ่งหนึ่งนะ
ก็ดูของกูดิ พี่ตรงต้องภูมิใจ ทำไมเราถึงเป็นสี ฟ้าชมพู เพราะว่าชุดที่เบสเลือกนะคะ เป็นชุดฟ้าชมพูตัวการ์ตูนอะ เพราะเบสชอบรูปนั้นเพราะว่าเบสสวย ไม่เกี่ยวอะไรทั้งนั้น ไม่ได้หวานอะไรหรอก เบสสวย จริงจังมากอะ ก็วันนี้ก็แอบมาทำแล้วก็ไม่รู้ว่าพี่จะชอบหรือเปล่า แล้วหนูก็ยังไม่ได้ชิมด้วยว่าอร่อยหรือเปล่า แต่ว่าหนูทำเองกับมือเลย แล้วก็ photobook ก็คือ วันนี้นะคะ เป็นวันที่เบสมาถ่ายละครนะคะ ซึ่งเบสมาถ่ายคนเดียวนะคะ ไม่มีพระเอกนะคะ วันนี้เบสก็เลยเอาของขวัญนะคะ มาทำให้พี่ตรงที่กองถ่าย ก็คือที่มาของ photobook เพราะว่าพี่ตรงเคยบอกว่าพี่ตรงชอบให้หนูเขียนข้อความบอกรักอะไรอย่างเงี้ย หนูก็เลยทำ photobook ให้ดีกว่า จะได้มีเรื่องราวเก็บเอาไว้ในสมุด เราก็เลิกกองแล้วนะคะทุกคน นี่ที่เบสทำไปได้ทั้งหมด ตื้อแล้วก็มาเพลงแค่คุณก็หนูตั้งใจทำเพลงแค่คุณให้พี่เลย เพราะว่าหนูไม่เคยร้องเพลงนี้มาก่อนเลย แต่ว่าหนูก็คิดว่าพี่น่าจะชอบ หนูก็ตั้งใจร้องมากๆ แล้วก็ไปแอบร้องมาด้วยเพลงแค่คุณ หนูก็ร้องเองตัดคลิปเอง อยากจะมีแค่คุณ คนเดียว แล้วก็ป้ายก็ทำรูปเอง แล้วก็หนูขอบคุณพี่มากๆเลยที่อดทนกับเด็กดื้อคนนี้มาตลอด <laughs> แล้วก็ไม่มีอะไรมากก็หนูรักพี่นะ แล้วก็อยู่กันแบบนี้ไปนานๆนะคะ ก็ปีหน้าก็อยากจะให้พี่เป็นคนให้ของขวัญหนูแล้วหนูก็จะเป็นคนให้ของขวัญพี่ต่อไปทุกปีตลอดไปเลยเนาะก็ไว้เจอกันใหม่ปีหน้านะ ปีนี้ก็ Happy Birthday หนูรักพี่นะ หนูเขิน บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบาย
รักหนูนะครับ ครับขอบคุณนะครับโอ้โห
อยากให้เธอลองรักเหมือนครั้งแรกที่เธอได้พบรัก
Happy birthday to you.
ขอบคุณครับขอบคุณครับ จับมือกันเอาไว้แบบนี้ จับมือพี่เอาไว้แบบนี้ตลอดไป แล้วบอกว่ารักหนูนะครับ ครับขอบคุณนะครับโอ้โห
อยากให้เธอลองรักเหมือนครั้งแรกที่เธอ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ อยากให้แอดทำอะไรก็แจ้งได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ